นี่ครับ บริษัทอวนตราเรือใบนะครับ นี่ เขาบอกว่าจะส่งเสื้อมาให้ ก็ส่งมาให้จริงครับนี่นะ ผมขายอวนเข็นนะครับ จนบริษัทอวนตราเรือใบนะครับ ขอนแก่นอวนนะครับ เขาส่งเสื้อมาให้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับนี่ นี่ดูนี่ นี่ที่อยู่ เขาบอกเขาจะส่งมา ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะส่งมาจริง เดี๋ยวเปิดดู เขาเห็นผมใน Facebook ครับ ผมขายอวนเข็นอยู่ เปิดกันอย่างนี้เลย นี่ครับ นี่ เจ๊แสง เอาตัวเปล่า เขาให้สองตัว นี่ครับ นี่หนึ่งตัวนะครับ นี่สองตัว ครับ ขายอวนเข็นเนี่ยเขาส่งเสื้อมาให้เลยนะครับ บริษัทอวนตราเรือใบนะครับ ขอบคุณมากครับ